ใช่เซียนสุพรรณไหมครับ เซียนสุพรรณนะครับ ผมหน่องครับ ตามหาท่านอยู่ครับ ไปเลยครับต่อเลยต่อเลย สองทุ่มสี่สิบเอ็ดครับ หลังจากที่ผมออกมาจาก เซียนสุชาวพี่ชายของ เซียนสุพรรณ ฝั่งที่ผมเดินมานะก็ มาทางบ้านโนนสมบูรณ์นะฮะก็มาทางเส้นหลักถนน ราดยางครับผมแต่ช่วงนั้นเราไม่ได้เปิดกล้อง ตามมาเรื่อยๆจนมาถึง และ ได้พบตัวท่าน
ได้เป็นลูกหนู
ได้กี่แต้มฮะ
สี่ห้าตัว
สี่ห้าแต้ม ของเอ่อ เซนสุชาได้สองครับ ประมาณลูกหนูนี่แหละ <laughs> ไซส์ประมาณแปดตัวโล สิบตัวโล ที่ว่าสี่ห้าแต้มเนี่ยตายยัง
ยัง
โอเค ของท่านเหลือเยอะไหมฮะ
พยายามกลับเหล็กตรงนี้แล้วก็ตีสั่งไม่เยอะหรอก
อ๋อครับผม เอาผามาได้ยิงไหมนะ
ไม่ได้ยิง
ได้ไหม
ไม่ได้ยิงไม่เฉย
ไม่ได้ยิง <laughs> ถือลอย คลิปก่อนหน้านี้นะผมก็ถามนะตั้งแต่อยู่ถ่ายกุฎลมนะท่านก็มาหล่อ วันนี้พี่ชายก็เอามาหล่อพาด ไหลสะพาย แต่น้องชายครับพี่น้อง <laughs> ถือแต่ละท่านครับผมมาดก็จะต่างกันไปนะ สิ่งสำคัญก็จะมีเสียง ไม้ ตีฟันหนูแล้วก็ครีม ลีลาก็จะต่างกับเซนสุเชานะ ท่านใดดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ผมก็จะปล่อยเป็นคลิปๆไป เรามาดูลีลาของน้องชายมั่ง
ใส่บูทมาหรือเปล่า
ฮะมาดิโอ้โห ผมถ่ายคลิปมาปีนี้ก็ปีที่สามแล้ว บูทนี่ไม่ใส่ไม่ได้
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย <laughs> ใจเย็นๆครับผม
มันเอาน้ำไปกินเฉยอะ
ฮะ เอาอะไรกิน
เอาน้ำดำไปกินเฉยเลย
วงเดือนเหรอเนี่ย
กับเด็ก
อ๋อกับเหล็กอ๋อน้ำยาวกินเฉย ดูผลงานท่านโอ้โห เต็มเต็มสี่ห้าตัวพี่น้องไปไป มีแต้มเล็กครับพี่น้องไม่แต้มตัวเท่าไหร่ ต้องดูผ่าน สุพรรณจะลีลาขนาดไหนครับพี่น้อง จากจุดนี้ เอ่อ ห่างจากแคมป์น่าจะประมาณเป็นกิโลอะ ท่านก็เดินไกลเกิน
ตายอยู่ตัวหนึ่ง
เลาะเลาะเลาะขึ้นถนนใหญ่ป่ะ
นะ
เลาะไหม หรือลุยทุ่งไป
ดูทุ่ง
โอเค
ตามนี้แหละ
ผมจำได้ว่าช่วงที่เรากินข้าวตอนเย็นเนี่ยท่านบอกว่ามาทางต้นตาลเนาะ
ครับนี่ต้นตาลนี่นะ
ผม อ่าผมก็เลยจับจุด เพราะว่าแถวนี้เนี่ย <laughs> ผมเก๋า <laughs> เดินจน <laughs> เหลือไหมฮะเหลือไหม เหลือเยอะไหมฮะ ไปเลยครับผมไปเลยครับ
เหลือประมาณ สิบกว่าหลังยี่สิบแล้ว
ครับผม เท่าไรเท่านั้นครับผมตามเมี่ยนเดิม
อยู่คู่คู่นั้นสองตัว
อ๋อคูเดียวสองตัวเลย
ที่ผมบอกดูลูกกัน
ใกล้กันเลยไหม ที่บอกตอนเย็นว่าไอ้ครูครูใกล้แคมป์ป่ะ
ครับ
ได้ไหม
ได้สองตัว
ไอ้โย พี่น้องเลย แหมถ้าผมเลือกตาม เซียนสุพรรณก็จะเห็นโตพี่น้องเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาดูในโตในคลองอีกที น่าจะเห็นแล้วในคลอง ขี่โกดโอ้โห วางสองหลังคู่เลยครับพี่น้อง นั่นเลย แต่การเดิน ของ เซียนสุพรรณเนี่ย จะเดินช้ากว่าสุชาวนะฮะ สุชาวจะจำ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  แน่นอนแต่ โอ้โหเรียงรายเลยพี่น้องเลย สังเกตไงธงสติ๊กเกอร์ครับผม มีไหมมีไหม โอ้โห
ดูไปเรื่อย ไม่ไม่ติด
ยา
อะไรอะไรโอ้ลูกมัน
มีกระเหย่าพี่น้อง คือเขย่าเบาแท้ ปาติโตส่งลูกดูมาก่อนเนี่ย
มีแต่ลูกมัน
มีแต่ไซส์ขนาดนี้นะเมื่อกี้ที่ผมส่องในกระชังอ่ะ ประมาณสิบตัวโล แปดตัวโลสิบตัวโลประมาณเนี้ยปึ๊บโอ้โหนี่งูเห่าฉกเลยเว้ย คึบนั่นมาดูฝีมือ การเพาะฟันของเซียนสุพรรณหน่อย โอ้ ใช้ครีมฮะ ถนอมหนูเหลือเกินพี่น้อง เช็คเวลากันเลยครับผม สองทุ่มสี่สิบเจ็ด
มีแต่ลูก
เรียบร้อย ทั้งหมดกี่ตัวฮะในนี้
ห้าหกตัวนี่แหละ
ห้าหกตัวครับผมยินดีกับท่านด้วย
แต่มีตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ไหนมีตัวใหญ่เหรอไหนตัวใหญ่ขนาดไหน
ตาย
ตัวใหญ่ตายโอ้โหบักใหญ่พี่น้องเอ้ยทำไมถึงตาย
ไม่รู้
ตอนตอนที่ได้ตัวจะตายไหม
ฮะ
ตอนที่ได้ตัวตายเปล่า
ไม่ติด
ตอนที่ติดติดติดแห้วตายไหม
ตาย
ตายอ๋อแสดงว่าแขวนคอตายโอ้โหบักใหญ่พี่น้องเลย ขนาดนี้แม่ ห้าขีดนี่เขา
มีแต่ลูก
มี <laughs> ที่บอกกันเนี่ยของเซนสุพรรณก็มีแต่ลูกครับเขาบอกว่าส่งลูกมาก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวแม่จะออกมาเช้าพรุ่งนี้
เอาตอนเช้า
<laughs> ตอนเช้า ดูคุณลีลาสังเกตเวลาแห้วเวลาหนูติด ติดลวดนะมันก็ติดบ่วงก็ลวดมันจะเป็นขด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 นะครับเขาก็จะรีดรีดทั้งหน่อยหนึ่งครับผม มัจจุราชสุพรรณ นั่นแหละครับพี่น้อง ธงสีส้มนะฮะ ทีม
มีแต่ลูกมัน
หนองผักชีอ่า ฮึบ แหมได้ปักใหญ่เมื่อกี้นี่
ถ้าแต่ตัวใหญ่ๆติดนะ
อืม แต่ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่เนาะอย่างนี้สักสิบโตเนี่ย <laughs>
มันมีแล้วเขาก็ใส่เหมือนกัน
ปึ๊บมา เราก็จะข้าม คูนาครับผม เพื่อไปต่อในนา <laughs> สวบมา ปึ๊บ เช็ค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  ลีลาจะต่างกับเซียนสุเฉาครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บมา เราก็จะผ่านไปอีกโซนหนึ่งนะฮะ กำลังจะเดินข้าม ทุ่งครับผม ทุ่งบริเวณนี้ก็น่าจะเกี่ยวมาสักสองสามวันที่ผ่านมาครับผม มีไหมมีไหม มีไหมเขย่ามีไหม หนูมันชอบกล้องนี่ป่ะ เขย่าเลยเขย่าเลย ปึ๊บ แน่นิ่งแน่นิ่ง ปึ๊บ เราก็จะข้ามขนายนะครับ เพื่อไปต่อไร่นา เดินข้ามทุ่ง โอ้โหสูงเว้ยขนาดนี้ไป กระโดดสวบพี่น้องเลย เดินตามทีมนี้ก็เล้าใจเหมือนกันครับผม บอกแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ย คบกับหน่องแลนเดอร์นะไม่ผิดหวังครับผม เราจะพา ทีมแทงทุกทีม ในฤดูกาล นี้ นี่ ฤดูกาลเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ดโอ้พี่น้อง โอ้ยาว โอ้ วางเลี้ยงแถว <laughs> แม่ทหาร ทหารแถวเลี้ยงหนึ่งพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ย โอ้คักเถอะวะ น้องเลย โอ้โหเอานะ ขอสักโตนะพี่น้อง โอ้วางมืออาชีพแท้
ตัวเลย
อืมเห็นไหมเขย่าเขย่า แขวนคอตายก็ดี
อืม
ไม่มีเลยพี่น้องเลยขนาดแถวเลี้ยงหนึ่งนะเนี่ย
ตรงนี้มันหมดแล้ว
<laughs> แม้พลทหารมันโหนกเนาะเอ้าเอ้า
หมดแล้ว
อืม ครูนี่หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปต่ออีกครู คุณครูอนุบาล ไม่ใช่พี่น้อง ครูนาต่างหากก็เรา ลงไปกระโดดซวบเลย ซวบพี่น้องเลยมันแล้วผมอ่ะ เกินนิดหน่อยต้องกราบขออภัยด้วยกล้องเลย มันมันนะ
มันมันกัน เราไม่กิน หมดแล้ว
จบยังครับ โอ้จบแล้วครับผมรบกวนขอสัญลักษณ์การจบหน่อยครับ พี่น้องหันหน้าทางนี้หน่อย ขอบคุณมากคร
บ๊ายบัาย
บ ครับผม เวลาจบของท่าน สุพันธ์ สองทุ่ม ห้าสิบสี่ครับพี่น้อง ประมาณกี่แต้มนะเจ็ดหรือเปล่า
ของเรา ห้าหก หกแต้มเจ็ดแต้ม
โอเคครับผมขอบคุณครับพรุ่งนี้เช้าเราก็จะตามทีมนี้อีกครับพี่น้อง นั่นคือทีมน้องผักชี ตำบลน้องชิมอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ กุดนายครับพี่น้องบ๊ายบาย